ไพ่ใบที่หนึ่งของบ้านสีแดงกับ คุณมีพรสวรรค์อะไรอยู่ในตัว กับไพ่ใบแรกที่บอกว่าคุณมีลักษณะนิสัยโดดเด่นในด้านใด ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง นับสองนับสามคุณได้การ์ดใบนี้ครับ อ่าเป็นรูปตาชั่งนะครับ นะแล้วก็มีนิ้วกดตาชั่งให้มันเอียงนะครับเป็นรูปตาชั่งแล้วก็เป็นนิ้วกดให้มันเอียงไปข้างหนึ่งนี่ฮะนะครับแล้วก็ทำให้อีกด้านหนึ่งสูงกว่าแต่ว่ามีบารมีและเปล่งขึ้นมานะครับเอาละฮะเรามาดูกันอ่ะบ้านสีแดงทั้งหมดต้องตอบนะว่าคุณมีลักษณะนิสัยเป็นตาชั่งหรือเปล่าเรามาดูกันนะฮะคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบและคุณก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครถูกต้องไหมครับคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมถูกก็ว่ากันไปตามถูกชัดๆมาเลยถ้าฉันผิดฉันขอโทษถ้าไม่ผิดอย่าได้แย้มชลนะแต่ยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะถ้าคุณผิดคุณพร้อมจะขอโทษเออผิดเองผิดจริงอะไรแบบนี้นะฮะแต่ถ้าไม่ผิดพูดให้ตายฉันก็ไม่ยอมหัวชนฝาฉันก็ไม่ยอมเพราะฉันไม่ผิดคุณเป็นคนรักศักดิ์ศรีนะครับรักความยุติธรรมและไม่ชอบเห็นใครถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยถูกต้องไหมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าบ้างสีแดงคุณมีนิสัยอันเนี้ยโดดเด่นมากเลยนะครับอ่าจริงไหมฮะเดี๋ยวลองตอบหน่อยสินะเพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นคนอื่นถูกเอารัดเอาเปรียบคุณก็อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยหรือตัวคุณเองโดนเอารัดเอาเปรียบคุณก็มักจะไม่ยอมเนี่ยคุณเป็นคนที่ถือในเรื่องของความยุติธรรมความถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรความถูกต้องย่อมอยู่เคียงข้างคุณถูกต้องไหมฮะอืม นี่ครับนะพี่ตากนนัทบอกว่าถูกต้องเลยน้องใหม่อัญชลีบอกถูกต้องพี่เต็มสริบอกว่าถูกต้องพี่พรพันธ์บอกว่าจริงนะฮะนอกจากนั้นแล้วนะครับนอกจากในเรื่องของความถูกต้องและความรักความยุติธรรมแล้วคุณยังเป็นคนที่ชอบทำบุญนะเป็นคนที่รัก ในเรื่องของ จะบอกว่ารักไม่ได้เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบาปบุญนะคุณเชื่อว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วนะครับนะคุณคิดแบบนั้นมาเสมอคุณเชื่อในเรื่องของโลกวิญญาณหลังความตายนะอันนี้คือพรสวรรค์ของคุณเลยนะเพราะว่าคุณมันมีความรู้สึกว่าคุณเชื่อในเรื่องของความยุติธรรมแล้วคุณก็เชื่อว่าโลกหลังความตายมีจริงนะคุณเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสิ่งที่ลี้ลับนะเพราะว่าคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนชอบทำบุญนะมีจิตใจอบอ้อมอารีในการทำบุญถูกต้องไหมอืม นะใช่ไหมนะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของโลกวิญญาณเชื่อในเรื่องของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะเชื่อในเรื่องพระพุทธศาสนาประมาณนั้นถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมใช่ไหมใช่ไหมน้องฟ้าบอกถูกต้องรักศักดิ์ศรีมากๆจนแม่บอกว่าศักดิ์ศรีมันกินได้ไหมนะสวัสดีพี่จีนนะฮะแล้วก็พี่สาวบอกว่าถูกต้องนะครับนะพี่พรพันธ์แล้วเจริญนิเทศบอกถูกต้องเลยเป็นคนรักความ รักในเรื่องของความยุติธรรมแล้วเนี่ยยังเป็นคนที่เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษนะครับนะอ่าคือนิสัยโดดเด่นของคุณนะนะเพราะฉะนั้นนะครับบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนมีศักดิ์ศรีคุณเป็นคนรักรักความยุติธรรมคุณเชื่อในเรื่องความเป็นความตายคุณเชื่อในเรื่องลี้ลับหรือว่าบาปบุญคุณโทษเนี่ยประมาณนั้นครับนะถามว่าเชื่อไหมเชื่อแหละแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบลงลึกหรือว่าใส่ใจมากๆแต่คุณเป็นคนเชื่อแบบนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าไอคนที่ทำไม่ดีสักวันหนึ่งมันย่อมจะไม่ได้ไม่ดีไอคนที่ทำดีอ่ะสักวันหนึ่งมันจะต้องได้ดีคุณเชื่อแบบนั้นมาตลอดนะครับนะและไพ่ใบนี้บอกด้วยนะครับตราชั่งนั้นหมายถึงความผดุงยุติธรรมยังไม่พอยังหมายถึงตัวของคุณเองนะครับมีพรสวรรค์ในเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในตัวคุณด้วยนะ อืมนะฮะเอ่อพี่บอลบอกถูกต้องน้องหวายบอกค่ะพี่เต็มสิริบอกว่าใช่ค่ะน้องใหม่อัญชลีบอกว่าใช่ค่ะพี่ตากันนัทบอกว่าใช่เลยอ่ะเพราะนั้นแล้วนะครับ ลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยที่มีในเรื่องของความรักยุติธรรมนะในเรื่องราวแบบนี้คุณเป็นคนอย่างไรเรามาดูกันนะครับนะและพรสวรรค์ของคุณคืออะไรนะครับและพรสวรรค์ของคุณคืออะไรคุณได้การ์ดใบนี้ครับ ยาฮู เป็นรูปกุญแจแม่กุญแจแล้วก็มีลูกกุญแจไขแล้วก็เปิดอ้าอยู่แต่ว่ามีดอกหรือว่าลูกกุญแจค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย นะครับนะอ่ะเรามาดูกันน้องฟ้าบอกเชื่อแบบนั้นจริงๆพรสวรรค์ของคุณนะฮะเนื่องจากว่าคุณเป็นคนเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษคุณเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีหรือรักความถูกต้องนะครับคุณจึงเป็นคนที่สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากๆพรสวรรค์ของคุณคือคุณเป็นคนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมากบางครั้งบางเรื่องเนี่ยบางคนแก้ไม่ถูกก็ต้องมาปรึกษาคุณคุณเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกๆคนได้ดีเลยนะครับพรสวรรค์ของคุณคือปัญหากี่เรื่องกี่อย่างคุณสามารถชี้แนะแนวทางให้กับคนที่เข้ามาปรึกษาได้หรือคุณเป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ช่วยเหลือคนได้เกือบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอย่างช่วยไปรับไปส่งหน่อยช่วยไปดูอันนั้นหน่อยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเงินหรือว่าอะไรก็ตามคุณสามารถช่วยเหลือได้พรสวรรค์ของคุณคือเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลิศใช้คำนี้เลยดีเลิศเลย บนก่อนนะบอกก่อนเลยบนก่อนมันยุ่งยากทำมันเนี่ยบนก่อนบนก่อนด่าก่อนแต่แก้ไว้แก้ได้ทำได้ไหมทำได้แล้วคุณแคล้วคลาดปลอดภัยมาตลอดเลยปัญหาอะไรที่เหมือนจะติดติดขัดขัดหรือเจอปัญหาอะไรส่วนใหญ่แล้วคุณจะข้ามผ่านมันมาได้ด้วยสติปัญญาเพราะคุณเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษคุณเชื่อในเรื่องของโรควิญญาณคุณเชื่อในเรื่องของการทำดีได้ดีมันจึงทำให้คุณมีสติและแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นความโดดเด่นของคุณคือคุณเป็นคนที่ตั้งรับปัญหาได้ไม่ว่าจะได้มากหรือได้น้อยแต่คุณสามารถตั้งรับปัญหาได้และพรสวรรค์ของคุณคือมันแก้ได้ทุกอย่างอย่างที่บอกครับคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจึงหนุนนำให้คุณนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยหรือข้ามผ่านสถานการณ์ที่มันดูย่ำแย่ไปได้ ทุกๆครั้งเลยครับอืมนะเพราะนั้นแล้วบอกได้เลยครับคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีพรสวรรค์ของคุณคือคุณสามารถช่วยชี้แนะแนวทางเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆคนได้หลายๆคนแก้ไขปัญหาไม่ออกคุณสามารถที่จะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาและเป็นผู้ชี้แนะนะแนวทางในการให้คุณให้คนคนนั้นจะต้องเดินแบบไรแบบไหนแบบอย่างไรเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาในตรงนั้นไปได้อันนี้ชื่นชมเลยครับดีจริงๆฮะพรสวรรค์นี้คือใช่เลยใช่เลยนะฮะอืม เยี่ยมจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอคุณเป็นคนที่อย่างเดียวเลยที่เสียก็คือต้องบ่นก่อนต้องอะไรก่อนอารัมภบทก่อนแต่ถ้าเกิดคุณมีสติคุณแก้ได้ทุกสถานการณ์คุณมีพรสวรรค์ในเรื่องของการแก้ปัญหาและสามารถมองสิ่งรอบตัวจับมาแก้ไขได้สมมติว่าอุ้ยลืมเอานั้นมานี่ไงอันนี้ก็มีใช้อันนี้แทนได้นะคุณคิดได้อ่ะเนี่ยวันนี้เราไปอย่างนี้โอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่เสื้ออันนี้แล้วแบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้เลยนะเนี่ยคุณคิดได้ เออเพราะนั้นนะคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารอบตัวได้หรือแม้กระทั่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขับไปซื้อให้เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้มีฉันรู้เดี๋ยวฉันจัดการให้คุณเป็นแบบนี้เสมอคุณเป็นแบบนี้เสมอนั่นคือพรสวรรค์ของคุณที่พร้อมจะช่วยเหลือทุกคนเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะเพราะนั้นส่งเสริมตัวเองนะครับนะออกเอ่อเอาตัวเองออกมานะอืมนะครับแล้วก็คอยให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะจะดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราหรือว่าเรื่องของใครคุณแคล้วคลาดปลอดภัยและข้ามผ่านได้เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและคุณมีสตินะครับเพราะคุณเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษนั่นเองจ้า เอ่อพี่สาวมาริกาบอกว่าใช่ค่ะน้องหวายบอกใช่จริงค่ะพอเหมือนจะตันก็จะมีบะมีทางไปบางทีอาจจะทุลักทุเลบ้างแต่ก็ผ่านมาได้ถูกต้องนะน้องฟ้าบอกใช่ใช่ใช่ขอให้บ่นก่อนแต่ช่วยเหลือแล้วทำให้คนก็ชอบมาปรึกษาใช่ครับนะพี่พรพันธ์บอกว่าใช่เลยพี่ตาบอกแก้ได้ทุกเรื่องทุกคนยกเว้นตัวเองอ่ะอันนี้จริงฮะอันนี้จริงนะเออพี่สาวบอกใช่บ่นแล้วคิดออกนะน้องใหม่บอกใช่หมดเลยเออจริงนะคุณต้องบ่นก่อนถ้าคุณไม่บ่นมันคิดไม่ออก อืมแล้วก็จริงๆเลยคือเรื่องของเราอ่ะมักจะคิดไม่ค่อยออกแต่ว่าข้ามได้นะเรื่องคนอื่นช่วยได้หมดแต่เรื่องตัวเองอาจจะแบบข้ามยากนิดนึงนิดนึงนะอ้าวโอเค นะครับ และไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสุดท้ายบอกว่าแล้วคุณจะทำยังไงเพื่อส่งเสริมให้พรสวรรค์ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของคุณนั้นเด่นชัดมากขึ้น เรามาดูไพ่ใบนี้ครับ นับหนึ่ง นับสองนับสามคุณได้การ์ดใบนี้ครับ ได้ไพ่เป็นรูปคนคนหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งต่างเป็นผู้หญิงครึ่งหนึ่งต่างเป็นผู้ชายนะครับแล้วด้านหลังก็เป็นเหมือนรั้วเนาะเนี่ยก็บอกได้เลยครับว่าไพ่ใบนี้เนาะ จริงๆแล้วมันเป็นไพ่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แอล จี บี ที คิว ใช่ไหมนะและครับก็ง่ายๆเลยครับขอให้คุณผดุงความยุติธรรมอยู่เสมอเห็นไหมไพ่ใบแรกก็เป็นเหมือนตาชั่งที่เอียงแต่ไพ่ใบสุดท้ายบอกเลยว่าให้คุณอย่ารักพวกพ้องนะเพราะคุณเป็นคนหนึ่งเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อพวกพ้องมาเราก็จะโอนเอียงให้กับพวกพ้องเราหน่อยนึงอ่าถูกไหม อ่าประมาณนั้นเพราะนั้นไพ่จึงบอกว่าถ้าคุณนะยังอยากจะมีพรสวรรค์ในการแก้ปัญหาหรือข้ามผ่านเรื่องราวของตัวเองมันเหมือนทุลักทุเลอย่างที่น้องหวายบอกหรือว่ารู้สึกอึดอัดแต่สุดท้ายข้ามผ่านไปได้เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่คุณจะต้องทำและปฏิบัติและยึดถือก็คือความเป็นกลาง ผดุงความยุติธรรมนะคุณต้องผดุงความยุติธรรมนะแล้วก็เป็นกลางให้มากๆแล้วคุณจะผ่านเรื่องราวทุกอย่างไปได้เพราะคุณเองถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผดุงความยุติธรรมและมีความเป็นกลางอย่างคงเส้นคงวาชีวิตคุณจะไม่ติดขัดและข้ามผ่านทุกเรื่องไปได้ถึงแม้จะเจ็บปวดบ้างทุลักทุเลบ้างแต่กล้าการันตีและฟันธงว่าคุณจะผ่านได้อย่างแน่นอนในทุกทุกเรื่องครับ แต่อย่างเดียวเองที่คุณจะต้องผดุงความยุติธรรมไว้แล้วก็เป็นกลางเพราะพวกคุณส่วนใหญ่นะพอรักใครรักจริงนะเพื่อนกันสำคัญเสมอพรรคพวกกันเอาไว้ก่อนฉันช่วยพวกฉันก่อนคุณมักจะลืมตนแบบนั้นทุกทีเลยระมัดระวังตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับลูกฉันต้องมาก่อนลูกเธอไว้ทีหลังมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลยหาความเป็นกลางและยุติธรรมให้ได้นะอย่าโอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งจนมากเกินไปคือโอนเอียงมาทางลูกเราบ้างได้แต่ก็อย่าเยอะจนเกินไปนะจ๊ะ ขออนุญาตหัวเราะเพราะว่าคุณเป็นอย่างนั้นจ้าใช่ไหม น้องฟ้าสุภรดาบอกว่าจนทุกวันนี้ให้คำปรึกษาจนมีไลน์กลุ่มพวกแม่ๆในห้องเรียนของออกัสเลยมีกลุ่มไลน์เป็นของตัวเองด้วยสุดยอดมากๆเลยจ้านะอ่ะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นพรสวรรค์ของคุณนะครับคือคุณเป็นคนแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ดีนะและสิ่งที่ทำให้คุณแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ดีนั้นนะส่วนหนึ่งเลยก็คือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับไม่ได้บอกว่าคุณมีองค์หรือมีเทพแต่การที่คุณมูเตลูหรือพดุงความยุติธรรมหรือรักษาความดีคงเส้นคงวาไว้คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกปัญหาไม่ว่าจะกี่ปัญหาหรือว่ากี่ดราม่าคุณก็สามารถจะข้ามผ่านได้เพราะว่าไพ่พรสวรรค์คือคุณเป็นคนที่ไม่ถูกล็อกไม่ถูกปิดตายเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มันคือพรสวรรค์ในตัวคุณเลยครับนะมันคือของดีที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้ทำให้ไม่ไม่มีไม่มีใครสามารถที่จะจับคุณยึดขึง หรือว่าตายจมไปอยู่กับที่ถ้าใจคุณสู้เท่านั้นเองครับขอแสดงความยินดีด้วยว่าอย่างน้อยๆชาตินี้ทั้งชาติคุณไม่อับจนหนทางแน่บ้านสีแดงนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วจ้า